โดยก่อนเริ่มคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะครับว่าจุดประสงค์ของคลิปนี้เนี่ยก็คือแนะนำเกม Black Desert ให้กับคนที่ไม่รู้จักเกมนี้มาก่อนเลย หรือมีความสนใจที่เล่นเกมนี้นะครับและถึงเกมอ่ะมันจะนานมากแล้วแต่ผมก็ยังเชื่อว่ามีใครอีกหลายๆคนเนี่ยที่ยังไม่รู้จักเกมนี้ครับและนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมา Black Desert เนี่ยถ้าจะพูดง่ายๆมันก็คือเกม MMORPG Open World ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นท่องไปในโลกกว้างทั้งบนบกและท้องทะเลอันกว้างใหญ่ที่มีอาชีพให้เล่นหลากหลายถึง 21 อาชีพและจะมีอาชีพใหม่ๆเข้ามาอีกเรื่อยๆด้วยนะครับ และเราเนี่ยก็ยังสามารถปรับแต่งตัวละครได้อย่างอิสระ แต่ข้อเสียนิดเดียวของเรื่องนี้มันก็คือเกมนี้มันล็อกเพศนะครับไม่ว่าจะอาชีพไหนเนี่ยมันก็จะมีเพศของมันเราไม่สามารถไปเปลี่ยนได้แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็มีอาชีพที่คล้ายๆกันแต่คนละเพศให้เล่นกันอยู่เช่นอาชีพ Striker เนี่ยที่เป็นผู้ชายพวก skill มันก็จะไปคล้ายๆกับ Mystic ที่เป็นตัวละครผู้หญิงหรือนินจาที่จะไปคล้ายกับคุโนอิชิด้วย โดยที่พูดมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆซะทีเดียวนะแต่มันก็ยังมีความคล้ายคลึงกันอยู่ และถ้าบอกว่าหลังจากที่เล่นเกมนี้ไปสักพักเนี่ยแล้วเราเบื่อกับการทำ quest ตีมอนหาของเก็บเวลเราสามารถทำอะไรได้อีกในเกมนี้ผมก็บอกเลยนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของ life skill หรือคอนเทนต์อีกมากมายที่คอยทำให้เราเนี่ยดำดิ่งไปกับโลกของ Black Desert ได้มากขึ้นครับ อย่างพวก life skill เนี่ยเราก็สามารถทำนาตกปลาทำอาหารล่าสัตว์ตัดไม้ขุดแร่นะครับ และเราเนี่ยก็สามารถเอาของที่เราหามาได้จากที่ผมพูดไปข้างต้นเนี่ยไปแปรรูปเป็นของต่างๆได้ด้วยรวมไปถึงการออกเรือไปสู่ท้องทะเลไม่ว่าจะเพื่อออกไป trade ของเพื่อหาเงินหรือล่า monster ต่างๆตามท้องทะเลเราก็สามารถทำได้นะครับโดยรายละเอียดของพวก Life Skill เนี่ยมันมีคนทำไว้ใน YouTube เยอะมากเลยนะครับแล้วผมก็คิดว่าคลิปต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเขาทำไว้ดีมากถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจ Life Skill แบบไหนเนี่ยก็ลอง search ใน YouTube ว่า Life Skill Black Desert ดูเพื่อศึกษาเพิ่มเติมนะครับ และตัวเกมเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของระบบ Guild War แย่งชิง node กันนะครับโดยที่ Guild War เนี่ยมันก็จะรองรับผู้เล่นตั้งแต่ 20-100 คนต่อกิลด์นะและในแต่ระดับของ node เนี่ยก็มีตั้งแต่ node 1-4 นะครับโดยตัวเกมเนี่ยมันก็ยังมีผู้เล่นเยอะอยู่นะเยอะประมาณว่าถ้าเดินไม่ดีเนี่ยอาจจะมีเหยียบเท้ากันเลยก็ว่าได้ แต่ถ้าถามว่าด้วยความที่ตัวเกมเนี่ยมันเปิดมานานแล้วเราจะเล่นทันผู้เล่นคนอื่นไหมเนี่ยผมก็ขอนำคำถามนี้เนี่ยไปไว้อีกคลิปนึงนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคลิปนี้มันอาจจะนานเกินไป โดยถ้าเกิดผมทำคลิปนั้นเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะแปะคลิปนั้นไว้ที่ตัวไอมุมขวาบนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าเนื้อหาที่ผมนำมาพูดในคลิปนี้เนี่ยตกหล่นอะไรไปหรือพูดอะไรไม่ครบเนี่ยผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากจะแชร์ข้อมูลหรือแบ่งปันความคิดเห็นต่างๆเนี่ยก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับเพื่อที่ว่าคอมเมนต์ของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังตัดสินใจจะเล่นเกมนี้ครับ แล้วผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนด้วยนะครับ เล่าเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ